Pas de soleil, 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 pas de soleil.
เอาอะไรอีกปะ เอาอะไรพี่ เอาอะไรฮะ โอ้ ช้อปปิ้ง นะซื้อของเข้าร้านของใช้เรื่อยเปื่อยนะ โอเคเจอกันที่ร้านน้อง นะ ก็มาเลือกดูแล้วก็ไปนะฮะ ซื้อน้ำซื้ออะไรกินปกติแล้วไม่ค่อยได้ มาซื้อสักเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าจะมาดู ของบางอย่างนะครับผม สวัสดีทุกคนครับผมเช้าวันนี้ เฮียก็มาทำภารกิจนิดๆหน่อยฮะเดี๋ยวดูว่าวันนี้มีอะไรมานะ เฮ้ยมีของออกมาใหม่แล้วก็ reproduct ด้วยแต่คือว่ามีบางอย่างที่เฮีย ส่งที่คอนโดด้วยแล้วก็ส่งที่นี่เดี๋ยวมันมี ไอ ปืน RG Hi Nu อ่ะแต่จริงๆแล้วมันใช้ได้ทุกตัวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า มัน หน้าตาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวของมาส่งก็จะถึงแล้วนะ ที่เฮียอยู่ที่ห้างเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม เนี่ย มันมีของกินแบบไม่น่าเบื่อนะ เยอะแยะเลยนะฮะ ง่ายๆสบายๆแต่ราคามันอาจจะแพงกว่าปกตินิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่ายอมรับได้แต่คือตอนเช้าจะซื้อมาให้ทีมงานกินเนี่ยก็จะเป็นแบบพวก ข้าวอาหารตามสั่งด้านนอกนะตอนเย็นก็จะดูอีกแบบหนึ่งนะค่อยว่ากันนะเดี๋ยวรอของมาถึงแล้วเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะไป
2 hours later.
ทุกคน RG Hi-Nu เป็นไงนี่ เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็มีแจกไปแล้วแต่นี่ครับออกมาใหม่ครับผมนี่ คือเฮียไม่รู้ว่ามันออกมานานแล้วหรือยังก็เลยไปหามา Hyper Mega Bazooka Launcher for Hi New Gundam นะฮะโอ้โหแต่คือมันเขียนผลิตปี 2021 Make in Japan RG กล่องสีดำๆแบบนี้นะครับทุกคน มันสำหรับไอตัวนี้เลยแต่จริงๆแล้วมันก็ไปเล่นกับตัวอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเฮียก็เนี่ยเท่ๆยืนเท่ๆแบบนี้นะฮะตัวนี้แม่งเป็นเหมือนแบบตัวสามัญประจำบ้านเลยแต่คือว่าจัดอันนี้มานี่มา 1,300 บาทนะครับผมนะฮะ Mega นะ Hyper Mega โหชื่อไม่อยากจะอ่านเลยนานๆนะกล่องมันเป็นนี้นี่ข้างนี้นะ อย่างเงี้ย เลยไปได้มานะครับผมเดี๋ยวว่างๆจะเอามารีวิวนะครับผมก็เพิ่งได้มานะครับผมช่วงนี้เฮียไม่ค่อยซื้อนะครับประหยัดนะครับผม นี่ดูปืนมันดิโคตรยาวเลยตัวมันแค่นี้ดูปืนนี่ โคตรยาวเลย มันให้อะไรมาบ้างมี1แผง2แผง3แผง4แผง 5 6เอ้ยมี action base มาให้ด้วยเฮ้ย action base แบบนี้เฮียชอบมากอันเนี้ยคือแบบสีสวยนะเป็นใสๆแบบนี้นะฮะก็แบบว่าโอเคล่ะ ชอบล่ะถ้าใครมีแล้วแบบอยากจะขายเฮียนะแบบนี้นะทักมาได้เลยชอบมากนะอันนี้ก็คือเป็น action base มันแต่ก็มี เนี่ย1 2 3 4 5แผงนะครับผม มีสติ๊กเกอร์มาให้ประมาณนี้นะฮะ มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนักหนาเอามาเล่นกับตัว RG Hi Nu ตัวนี้นะจ๊ะนี่ หล่อๆ แบบนี้นะฮะจริงๆแล้วมันออกมาหลายหลายอันนะเฮียก็ช่วงนี้ประหยัดนะครับผมไม่อยากซื้อ นะ ประมาณนี้อ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำโน่นทำอะไรวะนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอ่ะ ไปเดี๋ยวว่างๆมารีวิวให้ทุกคนได้ดูไปกะทำงานต่อจ้ะ เอาตรงไหนไปตรงนู้นดีกว่านะ โล่งๆนี่ตอนนี้เราอยู่ ที่ ลับของเรานะดาดฟ้าแล้วก็ มา test บินโดรนกันดีกว่านะฮะตอนนี้ลูกค้ามาส่งซ่อม อ๋อ นะ โอเคอ้าวฟุกไปด้วยเหรอ
เอาการ์ดมาให้
อ๋อเอาการ์ดมาให้ save การ์ดลืมเลยนะฮะเดี๋ยวชมภาพสวยๆกันดีกว่าเฮียมา test บินกล้องพังนะซ่อมให้ลูกค้าแล้วก็ เอาภาพบรรยากาศสวยๆยามเย็นมาให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวขอบินก่อน นี่สวยงามนะเทสกล้องแล้วไม่มีอะไรนะครับผมนะ แสงเย็นสวยๆ เรียบร้อย เดี๋ยวลงก่อน ไม่ย้วยละ มันหน่วงมาเขาตั้งค่าเหมือนเขาตั้งค่าหน่วงๆนะแต่ก็เรียบร้อยไม่มีแล้วเซ็นเซอร์ทำงานปกติไปเสร็จเรียบร้อย เก็บภารกิจวันนี้กลับบ้านดีกว่า
A few moments later.
นี่อันนี้นี่เฮียอยู่ร้านไดโซะนะพอดีว่าเดินมาดูของปรากฏว่าเจออันนี้ เป็นลังอันเนี้ย นะสำหรับเนี่ยมันเป็นชั้นนะมี step 2 step ด้วย น่าจะใส่พวก SD เงี้ยได้นะใส่ได้ 3-4 ตัวเลยนะไม่แพงอะ60 บาทมั้งเนี่ยนะอันนี้ดีมี2ไซส์ด้วยมีเล็กกับมีใหญ่อันนี้ใหญ่นะ เนี่ยขนาดมันก็ประมาณ 30-40 เซนนะจะใส่พวกกันดั้ม SD กันดั้มได้เลยนะมี step ด้วยเห็นไหม มีด้านหน้าด้านหลังเท่ดีอันนี้มาชี้เป้าให้ดูนะที่ร้านไดโซนี่นี่แล้วก็มีเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มีอันเล็กด้วยนะแล้วก็มีแบบนี้นี่ อันนี้ก็เล็กๆอันนี้ใช้ได้หลายๆอันแล้วก็มีแยกเป็นชิ้นด้วยนะเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เจ๋งดีนะมาลองดูครับผมร้านไดโซแถวบ้านคุณก็มีนะฮะมีของแปลกๆสำหรับGUNPLAเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะไอ้พวก กล่องเก็บพวกอะไรเงี้ยดีเหมือนกันอ่ะโอเคประมาณนี้อัปเดต ก่อนกลับบ้านนะครับเฮียแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้นะอร่อยดีนะฮะก็เป็นหม้อไฟเลยหม้อละ100เองนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยดีอร่อยดีนะฮะก็ สบายสบายฝากท้องก่อนถ้าเกิดบางทีดึกๆวันไหนก็สั่งแก๊ปอีกทีหนึ่ง <laughs> ใช้โทรศัพท์ถ่ายเสียงจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับผม อุ้ยโคตรน่ากินเลย ใส่ผักท่วมๆเลย จะได้อิ่มๆ <laughs> นี่เป็นหม้อไฟ ขอกินก่อนเด้อ โอ้ นี่เฮีย กลับมานะครับผมไล่ รีวิวนะฮะเก็บภาพ insert เล็กๆน้อยๆตกหล่นนะตัว Transformer ตัวนี้ก็ ดองมา หลาย หลายหลายนานแล้วล่ะนะฮะอันนี้ได้มาจากพี่วิชิตนะครับผมให้เฮียยืมมารีวิวนะสวยมากเลย Transformer เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนิดนึงนะตัวนี้เนี่ยแบบ รายละเอียดแบบสวยมากดีมากชอบมากนะฮะก็ นั่งทำตั้งแต่ตอน เย็นกลับมานะฮะตั้งแต่ ทุ่มสองทุ่มอ่ะก็นั่งทำจนตอนนี้ถึงเวลา ตีสองแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวก็ หิวอีกแล้วนะครับผมเผอิญว่ามีสั่งข้าวมากินปกติเฮียกินข้าวทิ้งบ่ายโมงเสร็จแล้วก็ไปกินตอนเย็นแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้คือแบบช่วงนี้ทำงานรีวิวเยอะนะฮะเยอะแยะมากๆนะฮะก็เลยแบบว่าพอ นั่นแหละทำให้ทุกคนพยายามทำคลิปทุกวันนะก็ไม่ได้เป็นแบบ vlog ว่าเฮียทำอะไรบ้างวันนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยก็คิดว่าทุกคนไม่เบื่อกันนะครับผมก็พยายามทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูว่า เฮียทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็น ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะประกอบแซนล็อกต่อให้เสร็จนะฮะแต่คือว่าวันนี้คงจะพอแล้วล่ะก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็มี ของมาใหม่อีกก็อีกหลายตัวเลยที่จะต้องไปเอาที่ร้านนะครับผมแล้วก็มีน้องๆถามว่าทำไมไม่ได้เอาไอตัวเมื่อวานนี้มาก็ลืมนะไอตัวอะไรที่มีปีกไอทอกกี้อะไรเนี่ยลืมนะครับผมแต่ก็บอกร้านเขาไปแล้วล่ะนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็นั่ง เรียง footage อีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ นอนนะโอเควันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะจ๊ะช่วงนี้ก็GUNPLAก็มีประกอบเรื่อยๆแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บาย